หนึ่งในทำเนียบวัตถุมงคลวัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้าง ปลุกเสกวาระที่สี่ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ ณมณฑลพิธีธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา เมื่อวานนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม โดยมีสามพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแดนอีสาน ร่วมปลุกเสกดังนี้ครับ หนึ่ง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ สอง หลวงปู่คีบวัดป่าสุทธาวาส สาม หลวงปู่เถิงวัดบ้านอาลัย โดยวาระที่หนึ่งนั้น ปลุกเสกในวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม โดยพระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท และหลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมาราม พร้อมด้วยพระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด วาระที่สองนั้นปลุกเสกในวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม โดยพระวชิรยานวิสิทธิ์ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม วาระที่สามปลุกเสกในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม โดยมีพระเกจิคณาจารย์เข้าร่วมพิธีปลุกเสกดังนี้ หลวงปู่หนุนวัดพุทธโมกขวราราม หลวงปู่อุดมทรัพย์วัดเวรุวันธรรมาราม หลวงปู่โสภาวัดป่าเครือวัน หลวงพ่อพระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีสะอาด หลวงปู่เถิงวัดบ้านอาลัย พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคี หลวงปู่บุญหลายวัดบุตรเนียม หลวงพ่อเกษมวัดจิกสูง หลวงปู่สมบูรณ์สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย หลวงปู่แก้ววัดแก่งดินสอ พระอาจารย์ธรรมดลวัดหนองปรือ พระอาจารย์เด่นโชควัดป่าสุมังคโร และหลวงปู่ศิลาสิริจันโทธรรมอุทยาน ประธานฝ่ายฆราวาสพลตำรวจตรีอิทธิพลสุวรรณรัตนะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ รูปหล่อพญาครุฑขนาดลอยองค์รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นแรกของวัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้างเองนะครับ โดยดำริของหลวงพ่อพระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดขออนุญาตหลวงปู่ศิลาจัดสร้างวัตถุมงคล คนไทยเรานี้มีความเชื่อเกี่ยวกับองค์พญาครุฑมาอย่างช้านาน เชื่อกันว่าพญาครุฑนั้นเป็นของสูง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตราแผ่นดิน ใช้คุ้มครองป้องกันภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูหมู่มาร ล้างอาถรรพ์ ถอนและแก้คุณไสย กันผีกันไพร กันเสนียดจันไรได้ทุกชนิด นอกจากนี้ยังสามารถบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่อาราธนาบูชา เสริมอำนาจเสริมบารมี ให้มีเมตตามหานิยม เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความเอ็นดูเมตตา เจรจาพาทีค้าขายดีมีมนต์เสน่ห์ เงินทองจะไม่ขาดมือ ขนาดองค์บูชากำลังดีขนาดห้อยคอกำลังสวยเลยนะครับ ส่วนสูง สาม เซนติเมตร จัดสร้างน้อย สองร้อย ลัง ในหนึ่งลังนั้นมีพระ ห้าสิบ องค์ รวมจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น องค์เท่านั้น รายการการันตีในลัง การันตีเนื้อเงินลงยาเรืองแสงหนึ่งองค์ การันตีเนื้อนวะโลหะหุ้มทองคำแท้หนึ่งองค์ การันตีเนื้อมหาชนวนหุ้มทองคำแท้หนึ่งองค์ เนื้อนวะรวมยี่สิบห้า เนื้องานชุบ สอง เค สาม เค งานชุบเงินชุบทอง งานผิวโบราณคลาสสิก และรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย หลายรายการจัดเต็มจากวัดโพธิ์ศรีสะอาด วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านจำนวนสองลังนะครับ ผมจะแกะทั้งสองลังนี้ แล้วก็คละเข้าด้วยกันจะได้หนึ่งร้อยลุ้นนะครับหนึ่งร้อยองค์ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็จะได้การันตีเนื้อเงินลงยาเรืองแสงในลังถึงสององค์ ได้เนื้อนวะโลหะหุ้มทองคำแท้ในลังสององค์ ได้เนื้อมหาชนวนหุ้มทองคำแท้ในลังสององค์ และรายการอื่นๆคูณสองทุกรายการครับ ของดีแบบนี้ปลุกเสกถึงสี่วาระ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกให้ถึงสามวาระสามครั้ง และพญาครุฑรุ่นนี้เป็นพญาครุฑรุ่นแรกของวัดโพธิ์ศรีสะอาด สวนสงฆ์แกเปะซึ่งเป็นวัดเก่าดั้งเดิมของหลวงปู่ศิลา ที่ท่านอยู่จำพรรษานานถึงสามปี ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่ธรรมอุทยานครับ ตอนนี้ราคาหน้าวัดเริ่มวิ่งเริ่มขยับกันแล้วนะครับนะจองก่อน มีสิทธิ์ก่อนท่านไหนความรู้สึกช้า อาจจะได้เห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยนะครับร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ การันตีพระสวยทุกองค์ครับ